สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีธนูทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ สำหรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีธนูนะคะ channel ของเราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ หรือโหราศาสตร์ตะวันตก ใครที่รู้อยู่แล้วหรือเคยเช็คแล้วก็ดูได้เลยนะคะ หรือหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จนถึงที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะอันนี้คือราศีนะคะที่บอกว่าแบ่งตามวันที่ แต่ลัคนาก็เช็คได้จากเวลาเกิดของคุณนั่นแหละนะคะ อย่าลืมว่าการพยากรณ์ในลักษณะนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมเนาะ มันก็จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่ที่เรามาเปิดไพ่ในลักษณะคลิปแบบนี้เนี่ย ก็จะมาดูกันว่าพลังงานอะไรที่เข้ามาส่งผลกระทบกับการงานการเงินความรักของคุณเนี่ย มันมันเป็นไปในลักษณะแบบไหนนะคะก็ลองมาดูกันก็แล้วกันว่ามีอะไรต้องระวังไหม หรือว่ามีข่าวดีอะไรที่น่าชื่นใจหรือเปล่า คุณจะได้มีกำลังใจเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อ่ะ มาดูการขอไพ่ชาวลัคนาราศีธนูหน่อย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Fool พูดถึงอิสระเสรีนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆของคนธนูนั่นเอง ปกติคุณเป็นคนที่รักอิสระอยู่แล้ว แล้วก็ชอบทำอะไรตามตามใจนะคะ เป็นคนที่ flexible เป็นคนที่จิตใจดีเป็นพื้นฐานนะคะ ดังนั้น The Fool ก็หมายถึงไพ่ที่เป็นอะไรที่จิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ มองโลกนะคะ มีความ innocent นะคะ มีความจริงใจให้กับคนรอบๆตัวนะ เดือนนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณก็อยากจะชิลบ้างนะ สบายๆ มีการปล่อยตัวปล่อยใจกันละเล่นการรีแลกซ์ให้กับตัวเองบ้างนะคะ มีการทำอะไรตามใจค่อนข้างที่จะเยอะนะ มีไพ่ High Priestess ด้วย แล้วก็ Four of Wands นะคะ คุณมักจะชอบใช้เวลาอยู่กับคนใกล้ชิด แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับมันค่อนข้างที่จะมากๆเลย คนใกล้ตัวของคุณเนี่ยมีส่วนใหญ่มีแต่คนที่ไว้ใจได้นะ แล้วก็เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่ปรารถนาดีกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าหน้าที่การงานไม่ธรรมดานะคะ คนรอบๆข้างอ่ะค่อนข้างที่จะรักคุณแล้วก็เอาใจใส่กับคุณมากทีเดียว เดือนนี้มักจะอยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรนะ แต่ขนาดคุณอยู่รอบๆข้างอ่ะ คุณมีแต่คนดีๆ คุณก็ยังมีความเบื่อหน่ายบ้างอยู่เหมือนกันนะ มีไพ่ที่คล้ายๆกับ คนเรามักจะ อดไม่ได้หรือมักจะเผลอไผลไปมองหาสิ่งที่เราขาดอยู่ตลอดเวลา เดือนนี้คุณก็จะมีแวบถึงสิ่งที่คุณไม่มีอยู่บ้างนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณลองปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะว่าเฮ้ยมีความสุขกับสิ่งที่มีนะ พอใจในสิ่งที่มี ส่วนอะไรที่มันไม่มีมันอาจจะเป็นเรื่องราวของอนาคต คุณอาจจะหามาเติมได้ ในช่วงอนาคตนั่นเองนะ เนี่ยมันก็เป็นธรรมดา เกณฑ์การเงิน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ก็ยังมีความ กังวลใจนะ คุณเหมือนคุณคิดเยอะเรื่องงานอะ งานคุณเยอะ แล้วคุณก็คิด แล้วคุณก็คิดมาก บางทีคุณอาจจะนอนไม่หลับนะฮะ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนิดนึง มันมีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะ อ่ะ เริ่ม การงานนะคะ การงานสำหรับคนที่รับฟรีแลนซ์นะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ย ยังเป็นเกณฑ์ที่ไปได้ดีอยู่นะ หากคุณมี partner หุ้นส่วน partner หุ้นส่วนเนี่ย ก็ป้อนงานให้คุณอยู่เรื่อยๆ มีการตกลงมีอะไรกันไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของการตกลงกันเนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ เพราะคุณอาจจะมองว่าคุณได้งานมาทำเยอะ คล้ายๆกับ load คุณเยอะ แล้วเขาอาจจะน้อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเรามาระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือ partner หุ้นส่วนทางธุรกิจ เรื่องในประเด็นที่แบบฉันทำมากเธอทำน้อยอะไรแบบเนี้ย ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงเนาะ คุยอะไรกันก็ใจเย็นๆนะคะ แต่งานเข้าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เยอะนะ งานเข้ายังมีอยู่เยอะ ชื่อเสียงแล้วก็ผลงานที่คุณทำนะ คนที่ทำกิจการส่วนตัวงานอิสระนะคะ เป็นเกณฑ์ที่ไปได้ดี มีจ็อบใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ เป็นจ็อบต่างประเทศได้ เป็นจ็อบจากคนต่างชาติได้ เป็นจ็อบในสื่อโซเชียลออนไลน์ได้หมด ดีหมดนะคะนะ แต่ถ้าคุณคิดจะรับให้คุณรับเลยนะ เพราะถ้าไม่รับก็คือมันก็จะไม่ได้เลยนะ อืม มันอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ได้อยากทำอ่ะ เนี่ย มันอาจจะเป็นงานที่มันสร้างเงินให้กับคุณ แต่คุณอาจจะไม่ได้อยากทำงานนี้ หรือมันไม่ใช่งานที่ เอ่อ เป็นงานที่คุณชอบอะไรเงี้ย แต่มันได้เงินเงี้ย อาจจะต้องรับนะคะ มันมักจะเป็นหน้าที่เดิมๆ ซึ่งตรงกับความสามารถที่คุณมีอยู่นะ ความเชี่ยวชาญที่คุณมีอยู่ รับไปเหอะ มันได้เงินแล้วก็ได้เงินเยอะด้วย คือมันค่อนข้างรับงานอินดี้นิดนึงนะคุณนะในเดือนเนี้ย แต่ว่าดี งานเข้าดี เงินดี เกณฑ์การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ บอกแล้วนะ ถ้างานดีเงินก็ดีตามนะคะ ใครที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะคะ นักพยากรณ์นะคะ เป็น เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน เป็นงานที่จะต้องใช้มนุษยสัมพันธ์ หรือว่าอินเทอร์เน็ตข่าวสารการไกล่เกลี่ยกับคนอะไรเงี้ย ไปได้ดีหมดเลยนะคะ รวมถึงการค้าขายของที่เป็นของสวยๆงามๆนะ ธุรกิจที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอาง เครื่องประดับน้ำหอมหรืออะไรแบบนี้ คือของสวยๆงามๆที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ก็ไปได้ดีนะ ขายออนไลน์ก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน มาดูงานประจำกันบ้าง คนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้หรอ อืม การงานอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงนะคะ การงานกำลังไปได้ดีแล้วไปได้สวยนะ แต่คุณอ่ะบางทีคุณก็แบบอย่างที่บอกแหละ เมื่อกี้ว่าเดือนนี้ค่อนข้างอินดี้ อยากทำบ้างไม่อยากทำบ้าง อยากพักบ้าง มีความเกเรนิดนึงนะคะ ใน ในตัวพวกคุณเองอ่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะ ก็ตัดใจทำตามหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน แต่มันก็จะเป็นอารมณ์ฝืนๆนิดนึงนะ อันมีไพ่ของความอ่ะเอาแต่ใจอ่ะ เออ อยากทำบ้างไม่อยากทำบ้างแหละ แต่โดยรวมก็สามารถรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีความสามารถอยู่แล้วนะ อืม เป็นงานที่ตัวเองเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะ ไปได้ดีทีเดียว งานที่เป็นลักษณะของ one man show มันโดดเด่นมากกว่า คืองานที่ต้องใช้ศักยภาพจากตัวของคุณเองหรืองานคนเดียวเนี่ย มันค่อนข้างจะโดดเด่นและทำได้ดีทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ที่จะเป็นงานที่ทำเป็นทีมเวิร์กนะแต่ถามว่างานที่ทำเป็นทีมเวิร์กมันค่อนข้างที่จะห่อเหี่ยวแล้วก็ไร้แรงบันดาลใจนิดนึงอะในเดือนนี้ แต่ยังคงบังคับตัวเองนิดหน่อยอะด้วยด้วยกฎด้วยระเบียบวินัยอะคุณก็จะผ่านไปได้ อาจจะต้องฝืนๆหน่อยนะ อืม ต่อไปศัตรูลับศัตรูเปิดเผยนะคะ ไม่มีนะคะ สบายใจได้นะ แต่ว่าอุปสรรคในเดือนนี้มันเกิดจากเขาเรียกว่าพลังงานในตัวของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณควบคุมความอยากนะคะนะคะ หรือว่าไอ้ตัวที่มันเป็นรักโลภโกรธหลงอะไรของคุณได้เนี่ย ความขี้เกียจเนี่ยนะคะ คุณก็จะแบบว่าผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตจนมากเกินไปนะคะ ดังนั้นมีปัจจุบันอะไรให้ทำทำแล้วก็แฮปปี้ไปกับมันนะคะ อย่าเพิ่งไปกังวลมากเลยนะ มันไม่จำเป็นเสียเวลา อ่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยมีความเสี่ยงอะไรเท่าไหร่นอกจากอารมณ์ที่เบื่อหน่าย แล้วก็อาการเครียดอาการคิดมากอาการนอยนะ เนี่ย อืม ประมาณนี้ คุณอาจจะขาดน้ำตาลก็ได้นะ หรือคุณอาจจะนอนน้อยก็ได้นะคะ อ่ะ ความเสี่ยงในลักษณะของโควิดยังมีอยู่ไหม แม่หมอว่ามันไม่เด่นชัดขนาดนั้น อันนี้ต้องไปดูในพื้นทวง พื้นดวงของพวกคุณแล้วล่ะ แต่ดูจากเดือนนี้นะ จากไพ่สิบสองใบก็ไม่ได้มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ออกไปข้างนอกไปหลั่นล้าข้างนอกนะคะ คุณก็ลดความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีนะคะ เนี่ย Hermit มันขึ้น เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแหละ แต่จะกักตัวคุณเนี่ย คุณที่รักอิสระนะคะ ไม่ให้ออกไปไหนคุณก็จะเบื่อพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าลดการออกไปข้างนอกได้แน่นอนนะไพ่เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยมากนะ เนี่ยเห็นไหม พอไม่ให้ออกไปข้างนอกแล้วก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ดูความรักกันบ้างดีกว่า คนโสดนะจ๊ะ เดือนนี้หลั่นล้านะคะ คนโสดก็ยังคงโสดต่อไป ใครที่กำลังมองหาหรือว่าเลือกความรักในลักษณะของ Open Relationship นะคะ คุณก็จะเจอนะคะ แล้วคุณก็จะได้มันนะคะนะ Open Relationship ก็คือเหมือนคบไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ลงเอยกับใครนะคะ ต่อไปเรื่อยจีบไปเรื่อยนะคะ ก็แค่คนคุยเฉยๆ ซุกไว้ซุกไว้ แต่ว่า คบไปคบไปแบบไม่ชัดเจนอะมันก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะคะใครที่มีความสัมพันธ์แบบคนคุยไม่ชัดเจนอยู่แล้วคุยกับคนต่างชาติหรือคุยหลายๆคนเนี่ยมันก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ในเดือนนี้นะแม่หมอว่าแล้วมันก็เป็นเกณฑ์ที่หลายๆคนน่ะเหมือนกับจะตัดใครบางคนคือตัดคนคุยบางคนออกอะคุยแล้วไม่ work คุยแล้วเงียบคุยแล้วไม่คุยคุยแล้วไม่ได้ดั่งใจคุยแล้วไม่สนุกเลยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะตัดเขาออกไปคือเลิกคุยนั่นแหละนะอืม มันโดดเด่นในลักษณะของรักทางไกลอะที่แบบถูกตัดออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็เดือนนี้บางทีคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาแบบเห็นความสำคัญของเรามากกว่าคนที่เข้าใจคุณมากกว่าใครที่คุยแล้วเครียดอะแม่หมอว่าคุณน่าจะตัดทิ้งนะคะหลายๆคนคิดถึงแฟนเก่านะ คนโสดเนี่ยที่ยังโสดอะเพราะว่ามันมีปมเรื่องแฟนเก่าอยู่แล้วคุณก็ยังคงคิดถึงเขาเหมือนหลายๆคนกำลังรอคอยอะรอคอยว่าเฮ้ยนี่มันจบจริงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมีความคำนึงมีความคิดถึงอยู่แล้วหลายๆคู่อาจจะจบกันแบบ จะว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืมหลายๆคู่เหมือนจบแบบมีปากเสียงแล้วก็เทไปจบเพราะว่ามือที่สามจบเพราะว่าเขาไปเจอรักใหม่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นบางทีมันก็มีเสี้ยวของความคิดนะคะที่มีความคิดหรือ มีหัวข้อพวกเนี้ยเข้ามาในความรู้สึกของคุณอ่ะ อันนั้นก็ช่างมันเนาะแต่อย่าไปคิดมากแล้วกันนะยังไงคนเราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีเพื่อดึงดูดอนาคตที่ดีเข้ามาต่อไปคนมีคู่ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีความรักความเข้าใจกันค่อนข้างดีมีมีเสถียรภาพในความสัมพันธ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเพียงแต่บางทีเนี่ย มันมันมันเฉยๆมานานแล้วอ่ะมันแลดูไม่มีอะไร special ในความสัมพันธ์เลยแนะนำให้เติมความหวานให้มากๆนะเพราะไพ่ความรักจริงๆมันดีอยู่แต่มันจะมีสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้หวานกันนานแล้วนะคู่แบบเนี้ยคุณจะต้องเติมความหวานแล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะให้มากๆหน่อยนะอยู่บ้านด้วยกันก็ทำอะไรแบบ สวีทสวีทนิดนึงก็จะดีมากๆเลยจะกระชับมิตรความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีมากในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวัดระวังการมีปากเสียงในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้นะระมัดระวังความเข้าใจผิดจากคำพูดที่มันกำกวมนะคะดังนั้นพูดอะไรกันเนี่ยพูดให้มันชัดเจนนะอย่าพูดสองแง่สองง่ามอย่าพูดสั้นเกินไปนะคะแล้วก็เลือกใช้น้ำเสียงที่มันโอเคอะสุภาพกลางๆนิดนึงไม่ใช้น้ำเสียงประชดประชันนะเพราะว่ามันจะนำไปสู่ปัญหาการทะเลาะกันในคู่รักที่แล้วมันจะบานปลายได้ง่ายๆนะคะมันไม่จำเป็นเนาะอากาศก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ ใช้คำพูดก็ลดความเผ็ดร้อนลงมานิดนึงอะเนาะอืมแต่จริงๆแล้วอะเขาก็รักคุณนะเขายังมองคุณเป็นคนสำคัญแต่บางทีอะคุณก็อาจจะคิดมากเกินไปไหมนะเขาก็อาจจะโปรดเฮกับคุณเหมือนกันนิดนึงนะคะ อืม โดยรวมแล้วนะคะไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษสำหรับเรื่องของสุขภาพมีแค่ทั่วๆไปเนาะ ทั่วไปในที่นี้ก็คือดูแล อาหารการกินนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็อย่าคิดมากคำแนะนำพิเศษ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็คือ Today is the beginning of anything you want นะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรนะคะ มีไพ่ The Fool ไหม เขาบอกว่าวันนี้ วันนี้เนี่ยแหละ วันนี้ today is beginning of anything you want นะคะ ก็ทุกวันนะคะ เป็นวันที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้นะคะ หากคุณคิดอยากจะทำอะไรเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุด เป็นคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ แล้วนี่ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ที่ไพ่ของเราอยากจะบอกนะคะนะขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมากๆเลยในทุกๆเรื่องราว แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีนะคะ ก็จะส่งผลดีกับคนรอบๆข้างของคุณด้วยนะนะเดินทางปลอดภัยมีความสุขกันมากๆนะคะ Save yourself at home นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ